เล็กเล็กเล็ก จะจะเที่ยวจะจะเที่ยวต้องหลีกกระเจ้านะเจ้าเดี๋ยวกระเจ้าขับรถชนนะกระเจ้า อันนี้อ่านหรือยัง อะไรเหรอ มันมากเลยนะกระเจ้า สวัสดีเจ้าจะเจี้ยวนะกระเจ้าก็เจอกับกระเจ้าอีกแล้วนะเอ็มซีนิซี่นะเจ้าวันนี้กระเจ้าก็เป็นเด็กดอยอันนี้พามาเที่ยวชมงานโครงการหลวงนะเจ้ามาจันสตรอเบอรี่สองพันยี่สิบของเราอยู่ตรงนี้นะเจ้ามีรถฟอร์มูล่าวันมงเนี่ยข้าเจ้าเอามาอยู่สองคันอยู่ที่ดอยตุงตุงของข้าเจ้าเนี่ยข้าเจ้าก็เอามาเล่นที่นี่ด้วยนะเจ้าแล้วข้าเจ้ามากินสตรอเบอรี่ในงานด้วยนะเจ้ามา เจ้าจะเที่ยวมากินสตรอเบอรี่กันเจ้า อุ้ยไม่ได้บอกว่าดูทักทาย ชาวจะเชี่ยวเลยนะเจ้า เข้ามากันเยอะหรือยังเอ่ยข้าเจ้าเช็คเสียงข้าเจ้าด้วยมาหรือยังไม่รู้ แนะนำข้าเจ้าด้วยนะเจ้า
คนดูแปดคนแล้วอะ
ถ้าเสียงไม่มีเสียงไม่มาแล้วก็บอกข้าเจ้าด้วยนะเจ้า เสียงเบิ้ลฟอร์มูล่าวันดังมากเลยเจ้า ข้าเจ้าจะขอแชร์ก่อนนะเจ้า อันดับแรกข้าเจ้าก็จะแชร์ก่อนเจ้ามาข้าเจ้าจะให้กินสตรอเบอรี่จะมากินสตรอเบอรี่กับข้าเจ้าเจ้าเนี่ยลูกใหญ่ที่สุดในงานเลยนะเจ้าเนี่ยข้าเจ้าจะ
กินทั้งปีจะหมดไหมคะเนี่ย
ข้าเจ้าทำไมข้าเจ้ากินไม่ได้ข้าเจ้าทำไมกินไม่ได้
มันเป็นของปลอม
เอาอะไรกัน อะไรมันเป็นของปลอมแล้วข้าเจ้าก็ติดติด face shield เลยเจ้าข้าเจ้ากินไม่ได้ แต่ว่าวันนี้นะคะเจ้าแอดมินนี่โพสต์แล้วว่าเราจะพามา มาดูสินค้าหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมเจ้าเนี่ยเนี่ยก่อนเข้างานอันนี้อันนี้หน้างานนะเจ้าเข้าได้สองทางเข้าทางนี้แล้วก็เข้าตรงซูเปอร์มาร์เก็ตนะเจ้าสองทางนะเจ้ามาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เจ้า นี่ นี่ล้างมือนะเจ้าล้างมือนะเจ้า แล้วถ้าใครมาก็ใส่ ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะเจ้า แต่ว่าข้าเจ้าแต่งหน้าแต่งหน้างามจากนักกระดาษนะเจ้า เมื่อนี้ข้าเจ้าก็ใส่ face shield เอานะเจ้า อภัยข้าเจ้าด้วย แล้วเข้าไปเจ้าล้างมือล้างมือล้างมือเจ้าล้างมือแล้วเข้างาน นี่อ่ะโอ้น้องๆนี่ก็น่ารักมากเลยนะเจ้าน้องๆอัสสัมเนี่ยเปิ้ลจะเข้างานเพื่อก็มาล้างมือเจ้า อย่าได้พูดพร่ำเจ้าเราไปตามหาสินค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในงานโครงการหลวงก็เลยนะเจ้าเนี่ยเขาว่ามีหลายรายการนี่นี่นี่ข้าเจ้าเจอแล้ว อันแรกเลยเจ้า สินค้าตัวแรกเลยเจ้า ฟักทองกรอบกับมะม่วงกรอบนะเจ้านี่ข้าเจ้าจะเข้าไป
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เอาละเจ้าแอดมิน ข้าเจ้าว่ามันอยู่ตรงนี้นะข้าเจ้าไกลๆมะม่วง
มันจะร่วง
ข้าเจ้านี่เจ้าจะเชี่ยวเจ้า เจ้าเจ้าเจ้า นี่ มะม่วงกรอบกับฟักทองกรอบราคา ห้าสิบแปด บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะเจ้า ตัวเนี้ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเจ้าถ้ามาในงานเนี่ย ตามเลยเจ้า ตามป้ายเลยเจ้า เนี่ย อยู่หน้างานเลยนะเจ้า อันนี้เจอแล้วหนึ่งรายการ
เยอะแยะเลยค่ะ
รายการต่อมาเจ้า
หนึ่งแถมหนึ่ง
ตามหาตามหา ตามหา นี่ โอ้ เจอแล้วก็เจ้า นี่สามขวด สามแบบสามขวดนี่นะเจ้า อันนี้เป็นน้ำมันลินินสกัดเย็นเจ้า นี่ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ สองร้อยห้าสิบ กรัมขวดใหญ่ สามร้อยแปดสิบ บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเจ้า นี่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้ออันนี้ได้นี้
อ๋อซื้ออันนี้ได้อันนี้ค่ะไม่ได้อันนี้
อ๋อเหรอ <laughs> ขอบคุณแอดมินนะเจ้า <laughs> อันนี้ได้สองขวด ได้สองขวดเจ้า นี่ราคาสามร้อยแปดสิบให้สองขวดนะเจ้า ต่อมาอยู่ใกล้ๆกันเจ้า น้ำมันงาหอมสกัดเย็น นี่ น้ำมันงาหอมสกัดเย็นสองร้อยแปดสิบ บาทเจ้า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะนี่ซื้อนี่แถมนี่อ่ะนี่ เวลาหยิบได้หยิบไปสองขวดนะเจ้า หยิบขวดเดียวไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้เราบังคับให้หยิบสองขวดเจ้า หนึ่งแถมหนึ่ง ต่อมาเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นนะเจ้า น้ำมันงา ดำ สกัดเย็นเจ้า นี่ขวดนี้สองร้อยสิบกรัมเหมือนกันนะเจ้าอันนี้สองร้อยสามสิบบาท
อันนี้ทาน ทานก็ได้นะคะหมักผมได้นะคะ
โอ้ยแอดมินเปิ้ลหู้ดี
เปล่าค่ะอ่านตามนี้
แต่ <laughs> อ๋อ แอดมินเปิ้ลฉลาดนะเจ้าเนาะ <laughs> นี่กระเจ้าเนี่ยเนี่ยคุณคุณสมบัติเปิ้ลเยอะ มีสารเซซามีนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะเจ้า มีแคลเซียมเจ้าทำให้กระดูกฟันแข็งแรง มีวิตามินอีบำรุงผิวพรรณนะเจ้า โอ้ยดีแต่ดีว่านะเจ้า เนี่ยอันเนี้ย
ขวดใหญ่ด้วยนะคะ
หนึ่งแถมหนึ่งนะคะหนึ่งแถมหนึ่งนะเจ้าอันนี้ อ่ะต่อมาตามหาต่อเจ้าหนึ่งแถมหนึ่งในงานในงาน โครงการหลวงของเรานะเจ้า โอ้ย กระเจ้าเปิ้ลมีเปิ้ลมีให้ชิมด้วยนะเจ้าอันนี้ฟักทองโครงการหลวงก็เป็นฟักทองญี่ปุ่นเจ้า
มีให้ชิมด้วยนะ
เนี่ยมันจะมีแบบนี้ให้ได้ชิมแล้วก็อันนี้ตัวนี้ ฟักทองขาวนะเจ้าตัวนี้เป็นฟักทองขาวแต่ว่าสีมันก็จะเหลืองอยู่นะเจ้า ข้าเจ้าเจอแล้วนี่ฟักทองขาวเจ้า ฟักทองฟักทองขาวหกสิบบาทเจ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเจ้าอันเนี้ยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็เจ้าโอ้ย ลูกโตจักนักนะเจ้าลูกใหญ่ลูกโตจักนักนะเจ้าปะน่ะโอ้ยนี่หกสิบบาทนะเจ้านี่หกสิบบาทนะนี่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเอ๊ะข้าเจ้าพูดภาษาอะไร <laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเจ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่ก็ได้หยิบ
รวม
ต้อง ต้องซื้อสองนะเจ้าต้องเอาสองอันนะเจ้าหกสิบบาทเท่ากับตกลูกละสามสิบบาทแค่นั้นนะเจ้าอันเนี้ยหนึ่งแถมหนึ่งเจ้าหนึ่งแถมหนึ่ง เอ้า กาแฟก็หนึ่งแถมหนึ่งนะเจ้า
กาแฟก็เข้าร่วมนะ
กา กาแฟอาวเจ้าเก้าสิบเก้าบาทนี่ก็หนึ่งแถมหนึ่งนะเจ้า ตรงเนี้ยเออก็มาอยู่ในงานนั่นนะเจ้าอะไรที่หนึ่งแถมหนึ่งก็มาอยู่ในงานนี่แหละเจ้าเออมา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 
บรรยากาศงานนะคะ
แอดมินก็ตามข้าเจ้ามาแล้วนี้ สินค้าที่เป็นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งที่อยู่ในอย่างตรงเนี้ยเยอะที่สุดเจ้า อันเนี้ยเยอะที่สุด โดยเฉพาะถ้าเป็นผักเนี่ยนะเจ้าตัวนี้เลย ที่เรามีอยู่ตัวนี้มะเขือเทศเจ้า นี่มะเขือเทศหลวง
ลูกโตน่าทานมากเลยค่ะ
โครงการหลวงเจ้าเนี่ย ถุงสามสิบสามบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง นี่เห็นไหมนี่แอดมินเอาไปหนึ่งถุงก็เจ้าเอาไปหนึ่งถุง หารกันเจ้าหารกัน ราคาเท่าไหร่สิบเอ็ดบาท สิบสองโอ้สิบเอ็ดบาทห้าสิบตังค์
อ่าก็ หนึ่งแถมหนึ่งก็
ใช่ไหมเจ้าประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
ต่อมาเป็นถั่วลันเตาหวาน โครงการหลวงเจ้า ในถุงสองร้อยกรัมอันนี้ก็ สามสิบสามบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง นี่ต้องหยิบสองถุงนะเจ้าหยิบสองถุงไปเลยเจ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสามสิบสามบาท ผักต่อมาก็จะเป็นผักสลัดการกินกับสลัดผักอร่อยอร่อยน้ำสลัดโครงการหลวงโอ้ยลำจังนั่นนะเจ้าน้ำสลัดเปิ้ลน่ะ นี่
น้ำสลัดที่นี่ก็มีนะคะ
baby baby cos สลัดเจ้า baby cos สลัด สามสิบสามบาทเหมือนกันเจ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
น่ากินมาก เอาไปกินยั่วๆนะคะ
ถูกต้อง
กรอบ
อันนั้นจะซื้อซื้อแล้วก็กินแบบสดๆยั่วๆให้ชาวโซเชียลได้ดูนะเจ้าพรุ่งนี้จะกินยั่วๆทั่วงานนะเจ้านะติดตามได้เลยนะห้าโมงเย็นนะคะอยากกินกับข้าเจ้านะมายั่วกัน กินยั่วๆกันผักกาดหอมห่อเจ้า ผักกาดหอมนี้ถุงนี้ถุงนี้สามสิบสามบาทเจ้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันนะเจ้า อ้าวนี่อันนี้ใน baby cos หอมห่อหอมห่อเจ้า
ๆหอมห่อ
เนี่ย ผักกาดหอมห่อจะกินกับสลัดเจ้ากรอบอร่อยมากเจ้าผักของกันหลวงนี่ปลอดภัยไร้สารพิษสารเคมีเจ้า อ่ะมามาต่อเจ้ามาต่อสามสิบสามบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง กะหล่ำปีนะเจ้า กะหล่ำปีโครงการหลวง เอ้าอันนี้ก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะเจ้าสามสิบสามบาทนี่ ให้หยิบไปสองในถือมาหยิบมาอย่างนี้นะเจ้าหยิบหยิบอันหนึ่งนะผิดดิผิดดิ <laughs> ภาษาอะไรเดี๋ยว
หนึ่งแถมหนึ่งสามสิบสามบาทนะคะ
หนึ่งแถมหนึ่งต้องหยิบสองถุงนะเจ้า
สินค้าค้าได้นะคะค้าได้
อ้าวแอดมิน
ค้าได้นะคะ
ขอบคุณหลายเจ้า
ค้าได้นะคะค้าได้นะคะแอดมิน
<laughs> สินค้าในราคาเดียวกันนะสามสิบสามบาทนะคะได้
ใช่ค่ะ
นะจะซื้อเป็นเบบี้แครอทเนี่ยกับกะหล่ำเนี่ยอันนี้ก็ค้ากันได้ในหนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้นะเจ้านี่เอาเบบี้แครอทนี่สามสิบสามบาทก็หนึ่งแถมหนึ่งนะเจ้า
ทั้งกระบะนี้ค่ะได้นะคะ ใช่ค่ะ หนึ่งถุง
นี่หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน อันสุดท้ายเจ้าสุดท้ายที่อยู่ในกระบะตรงนี้
แครอทน่ากินจัง ผักกาดค่ะ
ผักกาดขาวปลี ผักกาดขาวปีเจ้า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสามสิบสามบาทเท่านั้นเอง คุ้มถูกสดอร่อยปลอดภัยไร้สารสินค้าดีโครงการหลวงเจ้า ต้องตบมือให้เปิ้ลเลยนะเจ้าสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย เปิ้ลเอาสินค้าดีๆแล้วก็รวมกับมูลนิธิโครงการหลวงด้วยนะเจ้ามาให้เราได้ช้อปปิ้งกันหลากหลายเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันได้เลยนะเจ้านอกจากนั้นแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกเยอะแยะเจ้านี่อันนี้ก็ถูกนะเจ้ายี่สิบบาทอย่างนี้เริ่มต้นที่ สิบ ยี่สิบบาทประมาณนี้นะเจ้าหลายสิ่งอย่างเลย
บรอกโคลีนะคะ นี่บรอกโคลี
น่าจะครบเลยนะแอดมินเจ้า
ใช่ค่ะโอ้โห
คิดว่าจริงมันมีอยู่ประมาณสิบห้ารายการ
เพียบเลยค่ะ ใช่ค่ะ
สินค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยนะเจ้าเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันได้เลยที่สำคัญในสตรอเบอรี่นะเจ้าสตรอเบอรี่เน้นย้ำนะเจ้าสตรอเบอรี่ของกันหลวงเรานี่เจ้า นี่เราจะมาปิดท้ายคลิปกันตรงนี้ เขาเจ้าจะถ่ายแบบเร็วๆนะวันนี้ ไม่ให้เกินสิบนาทีเจ้าเขาจะตั้งเป้าไว้ห้านาทีกี่นาทีไม่รู้
โอ้โห น่ากินมากเลยค่ะกำลังแดง
โอ้ สตรอเบอรี่เจ้าเจ้าเจ้าเจียวโอ้ยมันนี้มาแบบแดงก่ำน่ากินมากเลยนะเจ้า
โอ้โห แดงเยอะมากเลยค่ะ อือหือ
ลำแต่ลำว่านะเจ้าดิแพ็คแปดสิบห้าบาทในสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทานแปดสิบเจ้า
อือหืออืม
เนี่ยน่าทานมากใครซื้อสตรอเบอรี่ราคาแปดสิบเก้าบาทวันนี้นะเจ้าได้คูปองส่วนลดอีกห้าบาทซื้อครั้งถัดไปเลยนะเจ้า
ละลานตามาก
นี่มันดีงามตรงนี้เราเจอเจอกันได้งานนี้นะเจ้าตั้งแต่วันนี้ไปถึงสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เลยนะเจ้างานโครงการหลวงของเรามื้อนี้ข้าเจ้าเราขอตัวไปหาของกินก่อนนะเจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากินยั่วๆกันอีกทีหนึ่งนะเจ้านะเจอกันใหม่นะเจ้าสวัสดีเจ้า